สวัสดีกันยามเช้าๆครับบริเวณโคกหนองนาครับเช้าวันนี้ครับอ้าวนะครับ มาให้อาหารปลา กับบรรยากาศสบายๆเลยนะครับนี่ ยามเช้าๆครับมาอยู่ที่โคกหนองนาอันนี้เป็น แซนด์วิชนะครับเป็นขนมปังแซนด์วิชที่มันหมดอายุแล้วแหละ จากร้านค้าของป้านะครับที่ท่านได้ขาย ในเรื่องของขายขนมขายอะไรแล้วมันก็หมดอายุเห็นเขาทิ้งก็เลย นะครับเอามาให้เป็นอาหารปลา ปลาก็จะชอบกินพวกนี้อยู่แล้วแหละเหมือนกับอาหารที่เขาใช้ตกปลากันนั่นแหละนะครับ ก็จะมีส่วนผสมของขนมปังนะครับ โยนลงไปครับขึ้นมากิน สนุกสนานละโยนลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรอบสองแล้ว โอ้กินกันดีเลยครับเห็นไหมครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย สุดยอดเลยนะฮะ ต่อไปคงจะต้องไป เก็บขนมปังที่ร้านนะครับ มาแทนเป็นอาหารปลาแล้วแหละนะครับ เป็นปลากินพืชครับปลาที่ได้ปล่อยลงไปก็จะมีพวก ปลานิลปลาทับทิมปลาตะเพียน มีกุ้งด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะปล่อยกุ้งก้ามกรามลงไปด้วย โอ้ถือว่า ขึ้นมากินดีเลยนะครับ เอาละเอาละเราได้เห็น ว่าสิ่งที่เขาทิ้งบางครั้งเนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์แล้วแหละนะครับต่อไปก็คงจะไปหาขนมที่มันเป็นเศษเก่าๆอะไรพวกข้าวเก่าก็ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะปลาประเภทนี้เป็นปลากินพืชนะครับ ข้าวที่ดำไว้บริเวณรอบๆบ่อตอนนี้เกลี้ยงแล้วนะครับเพราะว่าหอยเชอรี่ยังคงอยู่ การที่หอยเชอรี่ยังคงอยู่ก็นั่นแหละครับเขาก็จะกินข้าว ต้นข้าวของเราไม่เหลือเลยครับ ขนมปังพวกนี้นี่มันขึ้นราครับ มันมีราอยู่นะฮะ ก็นำมาให้อาหารปลา บางคนก็ถามว่าปลาจะเป็นอันตรายไหม <laughs> ก็คงไม่เป็นอันตรายหรอกครับ เพราะว่าเห็นเขาตกปงตกปลาหรือไม่ก็บางที่หลายๆที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่ครับขนมปังเนี่ยแหละในการที่จะโยนให้ปลากัน การลอยกระทงนะครับเขาก็ ใช้ขนมปังครับ ในการที่จะเอามาทำเป็นรูปแบบของคำว่า ขนมปังแบบหายไปเลยนะครับก็จะให้ปลานี่แหละได้กินกันนะครับ นี่ครับ ขนมปัง ให้อาหารปลายามเช้าๆปกติเราจะนั่งแบบ กินกาแฟกินกาแฟยามเช้าแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ให้อาหารปลาครับ เห็นแล้วแบบมันจะมีบางบางอันที่ยังไม่เสียนะดูๆไปแล้ว เดี๋ยวลองกินดูครับ แย่งปลากินละ <laughs> หุ่นปลาขึ้นมากินอาหารเมื่อวานก็ได้โยนผักบุ้งโยนพวก ใบใบมันนะครับต้นมันที่โอ้อันนี้ยังไม่เสียครับนี่กินได้อยู่ แย่งปลากินก่อน ยังโอเคอยู่ครับยังไม่เสีย ตัวที่เสียค่อยโยนลงไปให้ปลา ยามเช้าๆครับมาให้อาหารปลา แล้วก็มาแย่งอาหารปลา อีกหนึ่งรูปแบบครับกับการใช้ชีวิตแบบสบายๆ จริงๆคนเราไม่ว่าจะมี ยากดีมีจนขนาดไหนสุดท้ายก็อยากจะมาพักผ่อน ใช้ชีวิตแบบสบายๆนั่นแหละนะครับ แต่บางคนก็ยังคง หลงตามกับวัตถุที่ เราวิ่งหาเท่าไหร่มันก็ไม่พอ แต่บางคนก็อยากจะพอแต่มันก็ มันก็ไม่พอดี <laughs> ก็หลายอย่างนะ แต่แต่สำหรับผมแล้วก็ไปเจอแนวคิดได้หลายคนที่เขา ได้นำเสนอมานั่นนู่นนี่ทำให้เราย้อนกลับมาคิดประมวลผลจากความคิดของหลายๆคนก็บอกว่าเออ จริงๆชีวิตของเรามันไม่ได้มีอะไรมากมายเลย กินอิ่มนอนหลับ ได้เจอหน้าครอบครัว มีปฏิสัมพันธ์กันในครอบครัวนั่นแหละครับคือสิ่งที่มันสำคัญที่สุดที่คนในปัจจุบันเนี่ยแบบ มองข้ามไป ส่วนใหญ่เราก็จะไปมองในเรื่องของการหาเงินให้ได้เยอะที่สุดจะทำให้ครอบครัวดีขึ้น แต่ภาวะเศรษฐกิจที่เราได้เห็นก็คือ บางอย่างในช่วงวิกฤตที่มันจริงๆอ่ะเงินไม่สามารถซื้อความสุขได้เงินไม่สามารถซื้ออาหารที่มันเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อสุขภาพได้ ก็แบ่งนะครับเอาให้มันพอดีพอดีถ้าเกิดว่าเราหาตังก็ต้อง แบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมามาใช้เพื่อความยั่งยืนเพื่อความมั่นคงของชีวิตให้ได้ปัจจุบันเนี่ยเงินมันเยอะเกินทรัพยากรแล้วครับ มันก็เลยทำให้บางประเทศเห็นไหมครับเงิน ล่มสลายไม่สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการที่จะแบบบริหารประเทศได้ บังกลาเทศ อะไรอีกล่ะ โอ้หลายๆที่ลาวก็เริ่มเป็นแล้วครับเงินกีบก็มีผลละ โอเคครับคราวนี้ แย่งอาหารปลากินกันสนุกเลย กินกันจุ๊บจับจุ๊บจับเลย อืม กันยา สวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับสวัสดีครับ